อ่าสวัสดีนักเรียนม สอง ทุกคนนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับบทที่สามพหุนามนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่องการบวกการลบเอกนามนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะบวกหรือลบเอกนามนั้นนะครับ เราจะต้องมารู้จักกับเอกนามคล้ายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะกำหนดเอกนามมาให้สองคู่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะคู่ที่หนึ่งนะครับ สาม เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ คู่ที่สองเนี่ย สอง เอ บี กับลบ ห้า เอ บี นะครับครูจะบอกว่าทั้งสองคู่เนี่ยเป็นเอกนามคล้ายกัน อ่า นักเรียนคิดว่านะครับเราจะต้องสังเกตตรงไหนครับ มาดูอันแรกก่อนเลย สัมประสิทธิ์ครับ นักเรียนดูสัมประสิทธิ์ของทั้งสองคู่นะครับ ว่าเท่ากันไหมนะครับ คู่ที่หนึ่งเป็นไงครับ สามกับห้าไม่เท่ากันแน่นอนเนาะ คู่ที่สอง สองกับลบห้าก็ไม่เท่ากัน อ่า แล้วเราจะดูยังไงนะครับ ไปดูลักษณะต่อไปนะครับ อ่ะ มาดูลักษณะต่อไป มาดูตัวแปรกันบ้างนะครับ ตัวแปรทั้งสองเป็นไงเอ่ย เหมือนกันไหมครับ คู่ที่หนึ่งตัวแปรมีอะไร x กับ x เหมือนกันเนาะ คู่ที่สอง ab กับ ab ก็เหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ อันนี้เหมือนกันแล้วนะครับ ตัวแปรเหมือนกัน ต่อไปลองสังเกตเลขชี้กำลังของตัวแปรดูนะครับ คู่ที่หนึ่งเลขชี้กำลังนะครับ x ก็คือกำลังหนึ่งเนาะ ก็เหมือนกันนะครับ คู่ที่สอง a ก็กำลังหนึ่งเหมือนกันนะครับ b ก็กำลังหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะสรุปได้ว่า เอกนามสองเอกนามจะคล้ายกันนะครับ เมื่อเอกนามทั้งสองเอกนามนั้นนะครับ มีตัวแปรเหมือนกันนะครับ ซึ่งแต่ละตัวแปรเนี่ยจะมีเลขชี้กำลังเท่ากันนะครับ สัมประสิทธิ์จะเท่ากันหรือไม่ก็ได้นะครับ ย้ำนะครับ ตัวอักษรสีแดงนะครับ เอกนามสองเอกนามมีตัวแปรเหมือนกัน แต่ละตัวแปรมีเลขชี้กำลังเท่ากันนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาบวกลบเอกนามกันนะครับ อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวมาบวกเอกนามกันก่อนนะครับสำหรับการบวกเอกนามที่คล้ายกันนะครับ จะใช้สมบัติการแจกแจงในการหาผลบวกนะครับ ดังนี้ผลบวกของเอกนามที่คล้ายกันนะครับ จะเท่ากับผลบวกของสัมประสิทธิ์นะครับ คูณด้วยชุดของตัวแปรในเอกนามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ จงหาผลบวกของเอกนามต่อไปนี้นะครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ สอง เอ็กซ์ บวก หก เอ็กซ์ นะครับ สังเกตก่อนว่าเป็นเอกนามคล้ายไหมนะครับ สัมประสิทธิ์ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจแค่ตัวแปรกับเลขชี้กำลังของตัวแปรนะครับ ว่าเหมือนกันไหมนะครับ ซึ่งข้อนี้ตัวแปรคือ x เลขชี้กำลังของตัวแปรคือหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเอกนามคล้ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็นำสัมประสิทธิ์มาบวกกันได้เลยนะครับผลบวกของสัมประสิทธิ์ก็คือสองบวกหกเนาะ ก็เขียนลงไปสองบวกหกนะครับ คูณกับชุดของตัวแปร ตัวแปรของข้อนี้คือ x นะครับ เพราะฉะนั้นก็เติม x ลงไปนะครับ จากนั้นเอาสองบวกหกนะครับ ก็จะเป็น แปด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็เป็นคำตอบของ ข้อนี้นะครับ ข้อหนึ่งเสร็จเรียบร้อย ต่อไปไปดูข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับ ลบ สี่ เอ็ม กำลัง ห้า เอ็น นะครับ บวก ห้า เอ็ม กำลัง ห้า เอ็น นะครับ มาดูชุดตัวแปรก่อนนะครับว่าเป็นไงครับ m กำลัง ห้า เอ็น ทั้งสองตัวเลยเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเอกนามคล้ายกันนะครับ ให้เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันได้เลยนะครับ ข้อนี้ผลบวกของสัมประสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นลบสี่มาบวกกับห้านะครับ แล้วก็ตามด้วยชุดของตัวแปรนะครับ ก็คือ m ยกกำลัง ห้า เอ็น นะครับ อ่า ก็เติมลงไปนะครับ ทีนี้ก็เอาสัมประสิทธิ์บวกกันนะครับ ลบสี่บวกห้านะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณ m กำลัง ห้า เอ็น นะครับ ก็ คือ m กำลัง ห้า เอ็น นั่นแหละนะครับ ก็ข้อนี้ตอบเรียบร้อยนะครับ ข้อที่สามอ่ามาดู ชุดของตัวแปรก่อนนะครับ เป็นยังไง a ยกกำลังสอง b กำลังสาม c เท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเอกนามคล้ายนำสัมประสิทธิ์มาบวกกันได้เลยนะครับ ข้อนี้ผลบวกของสัมประสิทธิ์ก็คือลบหกบวก ลบสี่นะครับ นำมาบวกกันแล้วก็ตามด้วย ชุดของตัวแปรนะครับ ก็คือ a กำลังสอง b กำลังสาม c นะครับ เติมเติมลงไปนะครับ เพราะนั้นก็นำมาบวกกันลบหกบวกลบสี่นะครับ ก็จะได้เป็น ลบสิบ a กำลังสอง b กำลังสาม c เป็นคำตอบของข้อที่สามนั่นเองนะครับอ่ะนะครับสำหรับการบวกเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับ เราจะไม่สามารถเขียนผลบวกให้อยู่ในรูปเอกนามได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้เราบวกแค่เอกนามคล้ายก็พอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะครับ สาม เอ็ม เอ็น บวกลบ สี่ เอ็ม กำลัง ห้า เอ็น บวก ห้า เอ็ม ยกกำลัง ห้า เอ็น นะครับ จะเห็นว่ามันมี เอกนามคล้ายแค่สองตัวใช่ไหมครับ ลบ สี่ เอ็ม กำลัง ห้า เอ็น กับ ห้า เอ็ม กำลัง ห้า เอ็น นะครับ ตัวข้างหลังสองตัวสุดท้ายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็บวกกันแค่นั้นพอนะครับ ไอตัว สาม เอ็ม เอ็น เนี่ยก็ไม่ต้องมาบวกนะครับ อ่าเพราะนั้นบวกเอกนามคล้ายกันก่อนนะครับ แล้วก็นำสัมประสิทธิ์มาบวกกันได้เลยเนาะ ผลบวกของสัมประสิทธิ์ข้อนี้ก็คือลบสี่บวกห้านะครับ ก็เขียนลงไป อ่า แล้วก็คูณด้วยชุดตัวแปรนะครับ ชุดตัวแปรก็คือ m กำลัง ห้า เอ็น นะครับ จากนั้นทำการบวกลบสี่ บวกกับห้านะครับ ลบสี่บวกห้าก็ได้เป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น สาม เอ็ม เอ็น บวก m กำลัง ห้า เอ็น นะครับ จากนั้นทั้งสองตัวนี้ไม่ใช่เอกนามคล้ายกันนะครับ ก็ติดไว้แบบนี้นะครับ ก็ตอบแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับการลบเอกนามนะครับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการบวกเอกนามได้นะครับ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับ ดังนี้นะครับ a ลบ b นะครับ ก็จะเท่ากับ a บวกกับลบ b นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จากลบเป็นบวกแล้วก็ลบ b นะครับ เมื่อ ab แทนจำนวนจริงใดๆนะครับ แล้วก็ลบ b เนี่ยเป็นจำนวนตรงข้ามของ b นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ จงหาผลลบของเอกนามต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่ง สิบสอง เอ กำลังห้าลบ ห้า เอ กำลังห้า นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้อง บวกลบกันได้แค่เอกนามคล้ายเท่านั้นนะครับอ่า ข้อนี้นะครับ สิบสอง เอ กำลังห้าลบ ห้า เอ กำลังห้า ให้เราเขียนการลบให้อยู่ในรูปการบวกก่อนนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ เปลี่ยนจาก ลบเป็นบวกนะครับ แล้วก็เติมลบ ห้า เอ กำลังห้าเข้าไปนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเมื่ออยู่ในรูปการบวกแล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับ กับการบวกเอกนามนะครับ ก็คือเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันได้เลยนะครับ ก็เป็น สิบสอง บวกกับลบห้านะครับ ตามด้วยชุดของตัวแปรก็คือ a กำลังห้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สิบสอง บวกกับลบห้านะครับ ก็คือ เจ็ด เอ กำลังห้านะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการลบนะครับ หรือใครที่เข้าใจแล้วก็สามารถนำ สิบสอง ลบห้าได้เลยนะครับ ก็จะเป็น เจ็ด เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย a ยกกำลังห้านะครับอ่ะมาดูข้อสองนะครับ สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม วาย กำลังสี่นะครับ ลบด้วยลบ สอง เอ็กซ์ กำลัง สาม วาย กำลังสี่นะครับ อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนจากบวก เปลี่ยนจากลบ ให้เป็นบวกก่อนนะครับ เขียนการลบเอกนามให้อยู่ในรูปการบวกเอกนามนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม วาย กำลังสี่บวกด้วยลบลบ สอง เอ็กซ์ กำลัง สาม วาย กำลังสี่นะครับ จากนั้นนำสัมประสิทธิ์มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น สาม บวก สอง นั่นเองนะครับ สาม บวก สอง บวกมายังไงนะครับ ก็มาจากลบลบสองนะครับ ลบลบเปลี่ยนเป็นบวกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยชุดตัวแปรเนาะ x กำลัง สาม y กำลังสี่ เพราะฉะนั้น สาม บวก สอง ก็จะได้เป็น ห้า เอ็กซ์ กำลัง สาม วาย กำลังสี่นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบของข้อที่สองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การบวกการลบเอกนามก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ